อะไรนะ อยู่เนี่ย
รู้โดย โดยสามัญ
แต่ตอนนั้นอาตมา ไม่นึกว่า ไม่นึกว่าในในรถพระเนี่ยเขา
คือเราคิด
ปิ้นปิ้นชื่อไปไป
เราก็ติดตั้งตั้งกันไปนะครับ แล้วข้อหาคือ ร่วมกันฟอกเงินนะครับเป็นเป็นฟอกเงินร่วมกับนายนพรัตน์ นะครับก็ได้แล้วก็เป็นสิ่ง นะครับแล้วก็ต้องการท่านท่านจะต้องการจะพบทนายนะครับเดี๋ยวผมจะหาให้ หรือหรือไม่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 ต้องการ ในในชั้นนี้คือไม่ต้องการพบทนายนะครับ ก็ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวชั้นต่อไปก็ ก็ ถ้าท่านเจ้าคุณแจ้งบริสุทธิ์ใจก็สามารถสู้ให้เต็มที่นะครับให้การได้เต็มที่ เราเราต้องฟังพยานทางทางคุณแจ้งครับ เดี๋ยวอาจจะพนักงานสอบสวนก็จะแจ้งข้อหาในในใบนะ
เจอในห้อง
อันนี้เป็นเสื้อผ้าเด็ก
ทำไมเสื้อผ้าเด็กถึงอยู่ในกุฏิเยอะจังนะคะ
เสื้อผ้าเด็กท่านบอกว่าท่าน เลี้ยงเด็กไว้แล้วก็นอนนอนกับเด็กด้วย
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่นอนอย่างนั้นคือครับเหมือนเหมือนท่านบอกว่าเลี้ยงหลาน
เด็กนี้เด็กน้อยเลย
ครับเด็กน้อยครับ ท่านบอกว่า ซึ่งเราก็กำลังตรวจสอบ
นะครับวันนี้นะครับกองบังคับการ ป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติชอบนะครับ ได้รับคำสั่งจากท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช ผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะครับ ให้ มาดำเนินการ คดีเงินทอนวัดเฟสสี่นะครับ ในส่วนนี้นะครับ บกปปเนี่ยก็ได้รับการ ประสานนะครับได้ประสานงานกับทางปปชนะครับโดยพี่สอนชัยนะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยเลขา นะครับปปชนะครับ ในเรื่องของคดีนะครับได้ปปชได้มอบ นะครับได้ส่งมอบผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะครับ ให้ มาดำเนินการ คดี เงินทอนวัดเฟสสี่นะครับ เข้าตรวจค้น
ก็ เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถ้าจำได้ในขณะนั้นนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีการจับกุม อดีตผอ.สำนักพุทธศาสนาจังหวัดสงขลานะครับ การจับกุมในครั้งนั้นนะครับ ก็ขยายผลไปทั่วประเทศนะครับ